วัสดีครับทุก
สวัสดีครับ
ค่ะ
คน วันนี้ผมเล่นมวยเสร็จครับ ตอนนี้อยู่ที่อุดรธานีที่อีสานครับ ตอนนี้ที่ร้านของคุณใช่ไหมครับ
ครับผมครับค่ายมวยครับครับ
ครับ ครับแล้วทำไมอยู่เปิดสนามมวยที่นี่ครับ
อ๋อก็คือผมซื้อที่ตรงนี้ก็เลยมาเปิดที่นี่นะครับ
ครับ
ครับครับผม
แล้วเมื่อก่อนอยู่เป็นนักมวยไหมครับ
ครับเป็นนักมวยครับ
ครับ แนะนำตัวเองได้ไหมครับ
ครับผม สวัสดีครับผมบุญถึงแก่นนรสิงห์ครับผมเป็นหัวหน้าค่ายแก่นนรสิงห์ครับตอนนี้ครับครับผมครับ
ครับแล้วก็คุณครับ
สวัสดีค่ะอิรากันโนสุวไทยค่ะ
โอ้แล้ว อยู่แฟนเป็นประเทศไหนครับ
แฟนเป็นคนญี่ปุ่นครับ
โอ้
ครับผม
ทำไมมีแฟนคนญี่ปุ่นครับ
อ๋อเมื่อก่อนผมไปทำงานที่ญี่ปุ่นครับผม
ครับ
แล้วก็ได้เจอกับแฟนครับ
ซ้อมมวยที่ญี่ปุ่นเหรอ
ทำงานด้วยสอนมวยด้วยครับครับ
อ๋อ ทำนานอะไรครับ
ทำงานเกี่ยวกับโรงงานอะไรรถยนต์ครับ
อ๋อว้าวทำไมอยากทำงานที่ญี่ปุ่นครับไม่ใช่ไทยครับ
ครับ ก็คือรายได้มันดีครับญี่ปุ่นรายได้ดีครับ
ครับ
ครับ
แล้วตอนนี้คิดถึงไหม
คิดถึงครับคิดถึงญี่ปุ่นครับ <laughs> คิดถึงลูกสาวด้วยครับครับ
<laughs> โอ้ลูกสาวตอนนี้อยู่ที่ญี่ปุ่น
คนหนึ่งครับ
อ๋อครับเขาเป็นลูกครึ่งใช่ไหมครับ
ครับ ลูกครึ่งครับผม
อ๋อแล้วอยู่คิดว่าแบบประเทศไทยกับญี่ปุ่นต่างกันเยอะไหมครับ
โอ้ต่างกันเยอะครับ ญี่ปุ่นนี่ไม่เห็นขยะแม้แต่ชิ้นเดียว
โอ้
แต่เมืองไทยขยะเต็ม <laughs> เดินไปไหนก็มีแต่ขยะนะเพราะว่าคนไทยเราชอบทิ้งเลยนะ
โอ้ครับ
แต่ญี่ปุ่นเขาไม่ทิ้งเลยครับ
อ๋อ
ทิ้งโดนจับนะ
ครับ
ครับ
แล้วอาหารก็เหมือนกันไหมครับ
ไม่เหมือนนะแตกต่างมากครับของเขาจะเน้นไปทางรสจืด
ครับ ครับ
ญี่ปุ่นจะจืดนะครับ
เจอ
ครับ
แล้วอยู่ชอบกินอาหารอีสานหรืออาหารญี่ปุ่นครับ
ของก็อีสานครับ
อีสาน
ครับ
แล้วคุณครับ
อีสานค่ะ
อีสานใช่เพราะว่าส่วนใหญ่ follower ก็เป็นคนไทยนะแล้วก็ไม่เคยไปญี่ปุ่นด้วยนะ
ครับ อ๋อครับผม
ก็สงสัยแบบ ใช้ชีวิตที่ญี่ปุ่นเป็นยังไงครับแล้วอยู่รู้สึกชอบไหม
ชอบครับผมชอบครับครับ
ชอบชอบ ที่ญี่ปุ่นก็มีคนไทยด้วยไหมครับ
มีครับแต่ไม่เยอะครับผม
โอเคครับ
มีครับครับผม
ผมได้ยินอยู่เป็นยูทูบเบอร์ด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
<laughs> YouTube ถ่ายคลิปเกี่ยวกับอะไรครับ
ชกมวยค่ะ
โอ้อยู่เป็นนักมวยนานไหมครับ
นานแล้วค่ะ
ตั้งแต่3 ขวบตอนนี้11ก็โอ้8 ปีแล้วครับ
ไป
ตั้งแต่พร้อมกับตั้งค่ายมวยเลย
ครับตั้งแต่อายุ3
ครับ
ก็เป็นนักมวย
ครับก็ยังเดินอยู่อย่างนี้ครับต่อยมวยขึ้นไปเลย
<laughs> ใช่ แต่เขาเกิดแล้วก็แบบนี้ใช่ไหม
ครับ หนักน่วมหนักน่วม ไปต่อยมวยครับ
<laughs> แล้วทำไมชอบครับ
มันสนุกค่ะ
<laughs> สนุก แล้วอยู่ชอบกี่ครั้งแล้วครับ
50 กว่าแล้วค่ะ
ครับลีน่าเป็นลูกครึ่งใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยู่รู้สึกเป็นคนญี่ปุ่นมากกว่าคนไทยไหมครับ
อืมคนไทยมากกว่า
คนไทย
คนไทยมากกว่า <laughs> แล้วเวลาอนาคตอยู่อยากที่ญี่ปุ่นไหมครับ หรืออยู่ที่ไทยครับ
อยากอยู่ที่ญี่ปุ่นหรืออยู่ที่ไทย
อยู่ที่ไทยค่ะ
ไทย <laughs> ทำไมเลือกไทยไม่ใช่ญี่ปุ่นครับ
อาหารอร่อย
<laughs> แล้วถ้าอยู่ไม่ เล่นมวยอยู่ปกติทำอะไรครับ
ไปเรียนแล้วก็น่าจะเล่นค่ะ
เล่นครับโอเคพ่ออยู่อนาคตอยากอยู่ที่ไทยไหม
ก็อยากอยู่ที่ไทยแหละครับก็
อยากอยู่ที่ไทย
น่าจะอยู่ที่ไทยครับผมเพราะว่าเด็กลูกสาวก็อยู่ที่ไทยหมดแล้วครับแฟนก็อยากอยู่ที่ไทยครับ
ครับ ครับ อืมแล้วแบบเกษียณก็อยากอยู่ที่ไทยใช่ไหม
ครับ ครับผม
ครับครับโอเค
ครับ
<laughs> แล้วแบบทำงานซ้อมมวยเหนื่อยไหมครับ
นะ อ่าไม่ค่อยเหนื่อยครับครับเพราะว่าเราซ้อมเช้าซ้อมเย็นแล้วก็เวลากลางวันเราก็พักผ่อนนะครับ
ไม่เคยเหนื่อย อืม ครับอืม
จะไม่ได้ไม่เหมือนกับทำงานปกติทำงานปกติต้องทั้งเช้าถึงเย็นเลยครับแต่นี่เราเช้ากับเย็นก็เสร็จนะครับ
ครับ ครับแล้วปกติอยู่ไม่ทำงานทำอะไรครับ
ไม่ได้ทำเล่นเนี่ยไก่ลูกไก่ครับผม
เล่นไก่ <laughs> เล่นไก่
ครับเล่นไก่ชนครับ
ครับ <laughs> แล้วเมื่อก่อนอยู่ที่กรุงเทพไหมครับ
ตอนต่อยมวยก็ไปต่อยอยู่กรุงเทพด้วยครับ
ครับ
ครับผม
แล้วอยู่ที่กรุงเทพนานไหมครับ
ผมอยู่ได้ปีเดียวครับ
อ๋อปีเดียว
พอดีสุขภาพร่างกายไม่ดีก็เลยกลับมาบ้าน
อ๋อครับ
รักษาตัวก็ต่อยมวยอยู่บ้านเลยครับ
ครับ
ครับ
แล้วอยู่ชอบกรุงเทพไหมครับ
กรุงเทพไม่ค่อยนะไม่ค่อยชอบ
ไม่ค่อยชอบ ชอบ
บ้านมากกว่าครับ
อ๋อ
ครับ
อีสานกับแบบกรุงเทพต่างกันเยอะไหมครับ
ต่างกันเยอะครับผมนะครับกรุงเทพรถเยอะ
ครับ อืม
รถติดรถอะไรไม่ชอบก็คือรถติดนะครับไปไหนมาไหนก็รถติดนะครับแต่ที่อีสานเรานี่ไปแบบสบายเลยครับผมอากาศดีด้วย
ใช่ ครับ ใช่ผม ครับ
ครับ
ผมอยู่ที่อีสานแบบ3 วันผมรู้สึกอ๋อ ชิลมากเลยสบายมีความสุขอากาศดีเย็นเย็นมากเลย
ครับ เพิ่ง ได้ยินว่าเพิ่งเคยมาอีสานใช่ไหมครับ
ใช่แบบ
อืม
ประมาณ2 วันที่แล้วครับ
2 วันที่แล้วอ๋อครับ
ใช่แล้วผม นั่งรถไฟกรุงเทพมาที่นี่แล้วก็ถึง6 โมงเช้ารู้สึกเย็นมากเลย
ครับผม
แล้วก็ทำไมหนาวขนาดนี้เพราะว่าที่กรุงเทพประมาณ27 28 องศาที่นี่10
ครับ
12 13
ครับผม
<laughs> แล้ว เวลาเด็กๆโตขึ้นอยู่อยากเขาไปมหาลัยญี่ปุ่นหรือไทยครับ
ครับ น่าจะที่ไทยแหละครับครับผมว่าเขาจะต้องได้ต่อยมวยไปด้วยครับ
ครับอืม โตแล้วอยากเป็นนักมวยใช่ไหม
ใช่ค่ะ
อยากต่อยที่วันไหม
อยากค่ะ
<laughs> ตอนนี้ FC ใครครับชอบใครที่สุดครับ
เออ สแตมค่ะ
รถถังมาที่สแตม
สแตมโอ้เคยไปแฟร์เทคไหมครับ
ไม่เคยครับ
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคย <laughs> เคยดูที่สนามที่กรุงเทพไหม
เคย
เคย
เคยค่ะ
เคยเคย โอเค
แต่ไม่เคยดูวันยังไม่ดูวัน
ไม่ดูมัน
ครับยังไม่เคยไปดูวันครับ
เป้าหมายคืออะไรครับ
ได้ไปต่อยอยู่วันค่ะแล้วก็แชมป์วันค่ะ
ครับ ว้าวเก่งมากครับแล้วส่วนใหญ่ follower ก็เป็นคนไทยนะมีอะไรอยากพูดไหมครับ
ฝากติดตามด้วยนะคะ
ครับอยู่มีช่องใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ
โอเค ช่องชื่ออะไรครับ
ReminaRiina ค่ะ
โอเคมีอะไรยากที่สุดเป็นนักมวยไหมครับ
ก็ต้องตื่นตอนหน้าหนาวนะตื่นแต่เช้า
ตื่นตั้งแต่ตี 5ค่ะ
โอ้ทุกวัน
ไปโรงเรียนใช่ค่ะ
ช่วงนี้ก็จะลำบากหน่อยครับเพราะมันหนาวเด็กๆมันก็ไม่อยากตื่นแม้แต่ผู้ใหญ่ก็ไม่อยากตื่นนะมันหนาว
ค่ะ อ่า
เล่นสองครั้งใช่ไหมหนึ่งวัน
ใช่ค่ะ
ครับแล้วมีอะไรแบบชอบที่สุดไหมเป็นนักมวยครับ
ได้ป้องกันตัวด้วยค่ะแล้วก็สนุกดี
ครับ ครับแล้วพ่อภูมิใจไหมลูกเก่งมากครับ
ครับก็ภูมิใจครับภูมิใจในตัวเขาครับถือว่าเขามันแตกต่างกับเด็กธรรมดา
ครับ ครับ
เขาต้องมีหน้าที่รับผิดชอบก่อนไปโรงเรียนก็ต้องลุกวิ่งร้องซ้อมนะครับแล้วก็กลับมาก็ไม่ได้เล่นโทรศัพท์เหมือนกับเด็กธรรมดาแล้วเขาก็ต้องเตรียมตัววิ่งทันที
ครับ
ก็ต้องออกไปวิ่งกลับมาซ้อมซ้อมเสร็จประมาณ2 ทุ่ม
อืม
แล้วก็ให้ดูโทรศัพท์ประมาณ1 ชั่วโมงแล้วก็3 ทุ่มก็คือเก็บโทรศัพท์นอน นะครับจะไม่ค่อยมีเวลาเหมือนกับเด็กๆทั่วไป
อืม ครับ
นะครับ
ใช่ส่วนใหญ่เพื่อนก็เป็นนักมวยไหมรู้แบบเพื่อนแบบปกติครับ
ปกติ
ก็ปกติ
ครับแล้วเพื่อนก็ชอบอยู่เป็นนักมวยไหมถ้ามีอะไรอยู่ก็ปุ่มตัวเลย ใช่ไหม
<laughs> ใช่ค่ะ
เพราะเขามีความรับผิดชอบแต่เด็กทั่วไปเขาอาจจะไปเล่นอะไรเลิกเรียนมาเขาก็เล่นเกมเล่นอะไรของเขาไปนะแต่ว่าเด็กมันจะมีความรับผิดชอบนะครับ
อืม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 
คิดว่าเพราะว่าเกี่ยวกับเล่นมวยไหมครับ
ก็เกี่ยวครับผมเพราะว่าเราต้องตั้งใจซ้อมทำอะไรเหมือนผู้ใหญ่นะครับครับ
ครับเพราะว่าถ้าเล่นมวยทุกวันแบบตอนเช้าต้องมีวินัยใช่ไหมแบบวิ่ง10
ใช่ครับ
กิโลทุกวันแบบเล่นมวยสองรอบหนึ่งวันใช่ไหม
ครับ ครับผมครับ
ครับ มีแบบบางวันไม่อยากเล่นไหมครับ
ก็มีค่ะ
มี
ก็ต้องทำเหมือนเดิมค่ะเพราะว่าเป็นอาชีพเราแล้วค่ะ
อ๋อ
เป็นอาชีพเป็นหน้าที่นะครับ
เป็นอาชีพ
Yeah.
หน้าที่ค่ะ
ผมอนาคตดูลีน่าที่วันนะ <laughs> ผมดูคลิปนี้นะแบบ
<laughs>
อีก 4 ปีครับ
อีก 4 ปีนะผมดูคลิปนี้นะแล้วก็กับ ลีน่าโอเคขอบคุณมากครับลีน่าขอบคุณ
ขอบคุณครับ
ค่ะ
มากครับพ่อครับ